สวัสดีครับ ร้านคลองถมพลาซ่าบายปุ๊นะครับผม วันนี้นะครับมีกล้อง Discovery รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมเพิ่งมาไทยได้ประมาณสักเพิ่งถึงได้ สามสี่ วันเองครับ รุ่นใหม่ล่าสุดในไทยนะครับนี่เลย Discovery VTR สาม สิบสองคูณสี่สิบ AOE นะครับผม นี่นะฮะเส้นเล็งอย่างนี้นะให้ดูเส้นเล็งก่อนนะครับ นี่นะครับรุ่นนี้เส้นเล็งนี้เลยนะครับ กระจกใสมากๆนะฮะ Discovery นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดในไทยเลยนะครับ แล้วก็ต่างกับตัวเก่ายังไงนะครับ ถ้าตัวเดิมนะฮะเขาจะหน้าเลนส์สี่สิบสองมิล อันนี้หน้าเลนส์สี่สิบมิลนะครับ เป็นหน้าเลนส์มาตรฐานเลยนะครับ เวลาเราใส่ ขากล้องที่ยิงศูนย์เปิดเนี่ย มันก็จะยิงศูนย์เปิดได้สบายนะครับ ไม่ติดศูนย์หลังนะครับ พวกหน้า สี่สิบเนี่ยนะฮะ คนจะใช้กันเยอะนะครับ ตัวนี้นะฮะสิ่งที่แถมมาก็คือขาจับมีอยู่แล้วนะฮะ กล้องทุกตัวเรามีขาจับให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีฝากระดกเพิ่มนะฮะ ฝากระดกด้านหน้า แล้วก็ฝาปิดครอบด้านหลังนะครับ มีให้นะครับ ตัวนี้มีไฟนะฮะ มีไฟข้างใน ไฟแดงเขียวข้างในนะครับ ปรับโหมดไฟก็หมุนนี่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็นี่นะฮะ ซูมสามถึงสิบสองเท่าก็ระยะห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรโดยประมาณนะครับ มีปรับหลาด้านหน้านะ เห็นนะ ปรับหลาด้านหน้านะครับ เพิ่มความคมชัด มีปรับหลาตาหลังนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวซูมนะฮะ อยู่ได้ในรูนี้นะครับ เพิ่มความสวยงามนะฮะ เวลาหมุนไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเลขไปเรื่อยๆนะฮะ คล้ายๆกับพวกนาฬิกา นาฬิกาชื่อดังนะครับ ก็จะแบบ ช่องเลข พวกช่องเลขมันจะอยู่ในรูนะครับ เท่สวยเลยนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวปรับซูมก็จะมีแง่งเข้ามาให้เราหมุนง่ายนะครับ นี่นะฮะ จับหมุนง่ายเลยนะครับ รุ่นนี้นะฮะ เป็นคอท่อ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะฮะ คอท่อมาตรฐาน นี่นะครับ แล้วก็ เป็นปรับในนะครับ ปรับในนะฮะ เป็นปรับในก็คือปกติถ้าตัวทั่วไปก็เป็นปรับนอกนะฮะ นี่เป็นปรับในกันเด็กเล่นได้ดีเลย เปิดฝาออกมานะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมเปิดแล้วบ้างแล้วนะครับ อ่า ปรับในสเกลละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ กิ๊กกิ๊กกิ๊กละเอียดมากเลย ปรับในนะฮะ ขึ้นลงซ้ายขวาเป็นปรับในเล่นง่ายมากนะฮะ กันเด็กเล่นได้ดีมากเลยนะครับ น้ำหนักเบาฮะ สวยงามนะครับ ขนาดก็ใกล้เคียงกับพวก สามสิบสองคูณสี่สิบสอง เอ โอ เอ ซี แหละ ใกล้เคียงกัน แต่ตัวนี้เพิ่งมาใหม่เราคิดว่าน่าจะยอดนิยมด้วยเพราะหน้าเลนส์สี่สิบคนหาเยอะมากถามมาเยอะมากนะครับ หน้าเลนส์สี่สิบนะครับ นี่ครับ เส้นเล็งนี่ใสมาก กระจกใสกิ้งเลยครับ ผมไม่รู้กระจก อ่า ผมไม่รู้ว่า เอ่อ ผมจะมือสั่นหรือเปล่านะ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะพันกลางๆนะครับพันกลางๆนะครับ สนใจก็โทรหาทักหากันได้นะฮะ Discovery แท้นะฮะมีใบ cer นะฮะนี่นะครับใบ cer เลยนะครับ พันกลางๆนะฮะมีทั้งโอนเงินทั้งเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับใส่ได้ทุกปืนนะฮะลูกกดไรเฟิลปืนลมนะฮะได้หมดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ